ถ้าใครเคยดู cinematic ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า All That Will Ever Be ก็คือมันเป็น cinematic เปิดตัวของ Bel'Veth ที่ปล่อยออกไปเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว คือใน cinematic ตัวนั้นน่ะเราจะเห็นว่าตัวของไคซะอยู่ในสถานที่สักแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยปะการังสีม่วงๆและก็สิ่งมีชีวิตที่เหมือนหลุดออกมาจากมิติสักมิติหนึ่ง ถ้าคนที่ตามเราทั่วไปก็คงคิดว่าเฮ้ยเหตุการณ์เนี้ยน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมิติของวอยแน่ๆเลย แต่ความจริงแล้วมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสยองกว่านั้นเยอะเลย เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน cinematic ตัวเนี้ยก็คือซากเมืองสักแห่งในชูริมาที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นแบบนั้นอ่ะไม่ต้องมาไหนไกลเลยเราลองไป pause ฉากใน cinematic ตัวนั้นดูเราก็เห็นว่าภายใต้ไอ้ปะการังที่มันขึ้นยุเยียดเต็มไปหมดอ่ะในนั้นอ่ะมันมีซากอารยธรรมของเมืองมนุษย์อยู่ด้วยอ่ะแล้วก็มีสิ่งที่ตอกย้ำลงไปอีกก็คือเรื่องสั้นที่มีชื่อดั่งกังหันอ่ะอันนี้ไปหาตามอ่านได้ในเว็บของ Universe คือในเรื่องสั้นนั้นน่ะไคสะจะบรรยายไว้ชัดเจนเลยว่าสถานที่ตรงนั้นน่ะเคยเป็นเมืองมาก่อนก่อนจะได้ถูกวอยกลืนกิน แต่สิ่งที่ต่างออกไปก็คือวอยมันไม่ได้มาสร้างปะการังอะไรแบบนี้ มันมามันกินแล้วมันก็ไปเหลือทิ้งไว้เพียงแค่เศษซากของอารยธรรม แล้วก็ไอ้ปะการังที่ว่าก็เหมือนว่ามันจะมีชีวิตด้วยเพราะว่าไอ้ตอน Bel'Veth เดินมาปะการังมันมีการแหวกหลบทาง Bel'Veth ด้วย และนี่ยังไม่นับพวกมือที่ออกมาล็อกตัวไคสาที่เราเห็นใน cinematic อีกนะ ซึ่งคนที่สร้างอะไรพวกเนี้ยก็คงไม่ต้องสืบแล้วว่ามันเป็นใคร แต่ที่น่าสงสัยก็คือ Bel'Veth นางเอา material มาจากไหน ถ้าไม่ใช่คนในเมือง